สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER นะครับ อ้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม กู้ซุปเปอร์ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ นี่นะครับยังอยู่กันใน อี พี ของการซื้อขายสินค้ารีวิวนะครับ มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนออีกแล้วนะครับ ที่เห็นกันอยู่ในนี้นะครับคือในกล่องนี้นะครับเป็นเครื่องปั่นเมล็ดกาแฟนะครับ หรือเครื่องบดละเอียดขนาดเล็กนะครับ ปั่นพริกปั่นเม็ดกาแฟได้นะครับกำลังไฟประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล่องดูแล้วกันนะครับ วันนี้อาจจะต้องขออภัยที่กล้องสั่นๆหน่อยนะครับ ถ่ายสดเลยครับ เพราะว่าจะมาแกะในครัวเลย แล้วแกะเสร็จแล้วผมจะปั่นเม็ดกาแฟและชงกาแฟเลยนะครับ ก็เลยว่าให้เพื่อนๆได้ดูไปเลยว่าเอ่อปั่นเม็ดกาแฟมันละเอียดแค่ไหนนะครับ มันใช้งานได้แค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะกันนะครับ ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ มือเดียวนะครับ พอเราเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกล่องภายด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ กล่องหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดให้ดูนะฮะ นี่ครับกล่องของมันนะครับ ก็เป็นเครื่อง บดเมล็ดกาแฟหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เห็นไหมซีรีส์นะครับ N N M แปดสามศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ใช้ปั่นเมล็ดกาแฟได้ เพราะฉะนั้นพริกเพิกหรือหอมกระเทียมปั่นได้หมดอยู่แล้วครับผม โอเค เดี๋ยวแกะดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา พอเราแกะออกมานะครับ ก็จะเจอกับเจ้าตัวอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวปั่นนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เงางามสวยงามเลยนะครับผม อ่าฮะ ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ ขอเสนอราคาที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกัน แต่ผมก็ยังทำจัดส่งฟรีให้อยู่อีกเช่นเดิมนะครับ ก็มีโปรโมชั่นนะครับ จัดส่งฟรีก็อาจจะรีบๆหน่อยนะครับ ก่อนโปรโมชั่นจะหมดนะฮะ โอเค ตัวนี้ก็หน้าตาประมาณนี้ ขัดเคลือบเงาสวยงามนะครับ แล้วก็มีฝาพลาสติกนะฮะ ใสให้เราเห็นนะครับ แล้วก็มีคู่มืออยู่ด้านใน แล้วเดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันดีกว่านะครับ เราเปิดมานะครับ พอเราเปิดมานะครับ มันก็จะเจอไอ้ใบพัดสองใบเนี่ยครับ ที่มันให้กำลังวัตต์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้แรงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะคมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เม็ดกาแฟเข้าไปแล้วปั่นปื้ดปื้ดปื้ดเนี่ยมันแตกแน่นอน เทคนิคนะครับ มีเคล็ดลับนะครับ พอดีผมใช้ตัวนี้อยู่นานแล้ว แล้วก็เอามาขายมันก็ใช้ดีราคาไม่แพงนะครับ ก็ ถ้าเกิดเราอยากเอาละเอียดนะครับ ปกติเวลามันปั่นปุ๊บพอละเอียดแตกอ่ะมันชอบไปติดละเอียดอะชอบติดอยู่ฝาข้างบนแล้วก็ใช้ช้อนตักนะครับ ถ้าเกิดเอาละเอียดน้อยก็จะอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าปั่นนานๆก็ละเอียดพอๆกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราปั่นเร็วๆแล้วเราก็เลือกเอาถ้าเขาอยากได้ละเอียดก็เอาขอบที่ติดด้านบนฝานะ เดี๋ยวเรามาดูครับใส่เม็ดกาแฟเข้าไปแล้วปั่นออกมาเป็นยังไงนะฮะ และตอนนี้นะครับผมก็ใส่เมล็ดกาแฟลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปปั่นให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันออกมาละเอียดแค่ไหนนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นเหมือนกันนะครับ เม็ดกาแฟหอมมากเลยนะครับขนาดยังไม่ได้ปั่น ปั่นออกมาแล้วมันจะหอมกว่านี้ โอเค ของผมก็ใช้ไอ้ช้อนเนี่ยครับ กระบวงนี้ครับ เขาเรียกอะไร ช้อนหรืออะไรที่อย่างตักสองช้อนนะครับ ของผมสองช้อน สองช้อนก็คือผมกินไอ้ ไอ้มอคค่าพอตนะครับ ที่ใช้ประมาณ สามถึงสี่ ครับเนี่ยผมใช้สองช้อนก็เพียงพอพอดีเลย ก็คือปั่นได้พอดีเหลือนิดหน่อยก็ปาดเสร็จแล้วก็ใช้กินกำลังพอดีนะครับสำหรับสาม cup ถึงสี่ cup นะครับของมอคค่าพอตนะครับ โอเค เดี๋ยวไปปั่นให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเค พาไปดูนะฮะนี่ครับหน้าตาประมาณนี้ สวยงามนะครับ โอเค ไปปั่นกันเลย แล้วผมก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปั่นด้วยกันมือเดียวนะครับ โอเค อันนี้กดก่อนนะครับ กันฝาไม่สนิทนะฮะ เราจะเห็นไหมครับ เม็ดกาแฟมันจะกระเด้งขึ้นมา ดูด้านบนก็ได้ครับ ค่อนข้างแรง ผมอาจจะปิดฝาไม่สนิทมือเดียว โอ้เสียงแรงแรงมากแรงมาก โอเค คิดว่าน่าจะพอละสำหรับการทำกาแฟ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ครับผมผมก็ปั่นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มแสงให้หน่อยไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า อืม น่าจะเห็นนะครับ เดี๋ยวนะ มันมืด มันมืดเดี๋ยวด้วย แต่คือมันก็ปั่นละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่มอคค่าพอตได้ ตามต้องการ แต่ถ้าท่านใดต้องการให้มันละเอียดมากกว่านี้ก็ปั่นให้มันนานๆกว่านี้หน่อยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอุดหนุนนะครับ ก็สั่งกันเข้ามาได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ราคานะครับ สองร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับเพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับอ่าแล้วเช่นเดิมครับถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์หรือจะเป็นขายสินค้าหรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับเช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูกันไปดูกันว่าจับได้หรือเปล่า